สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับช่องทำสื่อการสอนง่ายๆ by Kru Ni กันนะคะ วันนี้ครูนิจะพาเด็กๆมาเล่นเกมทายคำภาษาไทยกันบ้างนะคะ โดยครูนิจะมีบัตรภาพแทนพยัญชนะให้เด็กๆจำนวนสองภาพ ให้เด็กๆนำพยัญชนะสองตัวนั้นมาผสมเป็นคำที่มีความหมาย ซึ่งสระที่เราเรียนรู้กันในวันนี้คือสระโอนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ในตัวอย่างมีบัตรภาพ ชอ ช้าง รวมกับสระโอ และมีนอ หนู เป็นตัวสะกด สะกดได้ว่า ชอโอ นอ อ่านว่า ชน ไม่ยากเลย ใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ข้อหนึ่ง
มาดูเฉลยนะคะ ข้อนี้สะกดว่า ขอโอ นอ อ่านว่า ขน ขอโอ นอ อ่านว่า ขน
ข้อสอง
มาดูเฉลยนะคะ ข้อนี้สะกดว่า กอโอบอ อ่านว่า กบ กอโอบอ อ่านว่า กบ
ข้อสาม
เฉลย คอโอ นอ อ่านว่า คน คอโอ นอ อ่านว่า คน
ข้อสี่
เฉลย มโอ ดอ อ่านว่า มด มโอ ดอ อ่านว่า มด
ข้อห้า
เฉลย ลอโอ บอ อ่านว่า ลบ ลอโอ บอ อ่านว่า ลบ
ข้อหก
เฉลย ชอโอ นอ อ่านว่า ชน ชอโอ นอ อ่านว่า ชน
ข้อเจ็ด
เฉลยหอโอดออ่านว่า หด หอโอดออ่านว่า หด
ข้อแปด
เฉลยขอโอมออ่านว่า ขม ขอโอมออ่านว่า ขม
ข้อเก้า
เฉลยรอโอกออ่านว่า รก รอโอกออ่านว่า รก
ข้อสิบ
เฉลยคอโอบออ่านว่า คบ คอโอบออ่านว่า คบ ข้อสิบเอ็ด เฉลยรออดออ่านว่า รถ รออดออ่านว่า รถ ข้อสิบสอง เฉลยหออกออ่านว่า หก หออกออ่านว่า หก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคงจะสนุกและได้ประโยชน์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ
แล้วมาพบกันใหม่นะคะ ทุกคน